Clap.
Yo.
หนูซิงตัวใหญ่สีดำจ้า อ๋อหนูซิง อ่านี่ ใส่ปลาเค็มหนูซิงตัวใหญ่นะแต่กินเข้าไปมิดเลยนะ ตัวเล็กๆน้อยๆมิดปาก กบยางค่ายทีโอฟร๊อกนะครับ ตัวสวยอยู่ น้ำแห้งๆนะตีขึ้นฝั่งลากมาไงก็กัด น้ำมันหาตกยากนี่น้ำแห้งหมด ข้าวไก่ย่าง คิดถึงบ้านเลยสงกรานต์ นั่งใต้ต้นคูนกินส้มตำปูปลาร้าไก่ย่างข้าวเหนียวโอ้โห ฟิน แล้วก็ฟังเพลงเบาๆนอนหลับใต้ต้นคูนโอ้ยตื่นมาของหายหมดเย็ดเก้ ไปตกปลาดีกว่า แล้วเจอ เขาห่วงนะเนี่ยบัส ที่เจ้าออฟได้ตัวใหญ่อะมาใครมาอะไรก็ได้ตัวนักเกียร์ยังได้ไปตัวใหญ่เลย
อะไรวะเนี่ย
อะไร
มามันมาอีก
เฮ้ย กันหักไม่มีขาย
หนูพุก
จำไม่ได้ว่าตัวอะไรอีก
ด้วย
อะไร หนูพุกอ๋อจำได้เว้ย
พวกรถติดกันบานเลยเจอวัดมารถติดกันบานเลย
เออ ว่า
ยิ่งฮาเลยอะ
นี่ไม่
หงายท้องเลยที่เล่นคุปปลา
ใครได้นะ ใครได้
แซมแซมได้แซมแซม นะฮะ
น้างัดมาดูดตรงนั้นพอดี
ได้สวยครับกัดนกกระจิบสีดำ เมื่อกี้
ดีไม่หงายท้องลงขี้เลนเมื่อกี้
ที่แซมลื่นเมื่อกี้ถ้าเห็นนี่ฮาเลยได้โอ้ยรับรองหัวเราะ
ไหนขอดูภาพช้า
มาได้
<laughs>
โอ้
เรียนไหนเนี่ยเรียน
รอยยังอยู่เลยนะเห็นไหมนะ
เรียนนี่เหรอ
นั่นแหละ เขาเอาไปยัวไงป๊อกป๊อกป๊อกใส่ปั๊บ แซมก็วิ่งมาจากนู่น
ไปไหนต่อนะ
นี่ไงตกลงไง วิ่งไปตีปลาชะโดไหมเหรอ ตกที่โคลนไหมแซม นะ ว่าเลย มีไปค้างอยู่เฉย
ไม่เท่าไหร่ สามขีดสี่ขีด เอี้ยงลายไทยครับ สายพีสองทีโอฟอก งัดยังไงก็อยู่ จังจัง
โอ้ย ไหลโลไว้บัสเอามือยกขึ้นมา
เร็ว
ตัวใหญ่เดี๋ยวรูด
อุ้ย
โอ้โหหนูหนูหนูอะไร เดี๋ยวคันหัก
มีห่างด้วย
บัสเดี๋ยวคันหัก คันกาไฟไฟเบอร์ โอ้โหหกขีดครับตัวนี้กัดหนูอะไรหนูซิง โอ้โหหนูซิงตัวใหญ่ครับ
เข้าลิ้นเลยครับ
เข้าลิ้นเลย
ไม่น่ารอดไม้เดียวเลยตรงนี้
หล่ออีกแล้วนะเนี้ยหล่ออีกแล้วโอ้ยชูชูชูปลาอย่างนี้หน่อยมันดูใหญ่ๆหน่อย
ใกล้ๆขยับมา
เขาหากล้องหน่อย โอ้โหได้ตัวใหญ่ทำ
ขอดูปากหน่อย
ทำหล่ออีกแล้ว ดูปากปลาดูปากคนโอ้โหเอาปากคนยื่นมาทำไมเนี่ย
คือปากปลา
<laughs> ดูเหยื่อในปากปลาไม่ได้ดูปากคน งัด งัดขี้แตกเลย
มาแล้วครับ ช่อน ใส่ปลาเค็มครับ กับเจ้าหนูพุก มาแล้วครับ โอ้โห ดันโลครับตัวนี้ หนูพุกครับ สาย พี อี สอง ทีโอฟอครับผม วัดจังๆครับ ไม่มีขาด
ครับ ตอนนี้เราก็กลับมาหมายบ้านร้างผีสิงอีก หนึ่งรอบนะครับ บ้านร้างผีสิงครับพูดดังไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาติดตามชมครับ บรรยากาศวังเวงมาก บรรยากาศวังเวงมากตอนนี้ตอนเย็นด้วย ถูกไหมเห็น ตรงนี้ก็มีตัวนะเนี่ย
หึ ว่ายน้ำแห้งเกิน
นกกระจิบด้วยไม่น่าหลุด
อุ้ยตัวใหญ่อะ
ไม้แรกใส่แล้ววิ่งออกมาบุ้มบุ้มเลย
โอ้ย
จะได้ เออ ดูทางครับ ดูทางครับเนี่ย ทางตรงนี้ไม่มีใครกล้าเดินเข้ามานะครับชาวบ้านเขาเดินมาแค่ตรงนั้นแต่ว่าถ้านี้เปี่ยวมาจะไม่มีใครเข้ามาเลย เขากลัวกันเพราะว่าตรงข้างในเป็นบ้านร้างแล้วก็บอกผี ดุมากครับ ตอนนี้ผมก็จะพามา เข้ามา อีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวมาติดตามว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับมาตกปลานะครับไม่ได้มาทำรายการบ้านผีสิงนะครับ
ตอน ตอนนี้ ตอนนี้นะเข็มไม่รู้เรื่อง
แต่น้าเข็มก็ยังไม่รู้นะว่าข้างในเป็นบ้านผีสิงเป็นบ้านร้าง แต่ว่าเลยไปข้างในเลยตรงนี้ไปไม่ได้ เป็นบ้านร้าง ที่น้ำ ไปดูว่า บ้านร้าง บ้านร้างที่มี ตอนนี้จะเดินเข้าไปในบ้านผีสิงนะครับบ้านร้าง เดี๋ยวท่านผู้ชมมาติดตามดูอีกครั้งนะครับว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมมาติดตามดูอีกครั้งนะว่าหน้าต่างนั้นอ่ะมีแต่วันนี้จะมีควันอะไรขึ้นมาอีกไหมวันนั้นมีควันที่แบบ เป็นเหมือนรูปภาพขึ้นมานะครับ
อืม ฝากกล่องนะ <laughs> เร็วจะรออยู่นี่ <laughs> ไม่ไป
มาดิ ตากล้องไม่มาเว้ย
ไป
ไปเองก็ได้วะ ไม่มาจริงเหรอใครอยู่ข้างหลังอะ อยู่คนเดียววางแล้วบอย ตูม แล้วเราก็เดินเข้ามาในนี่มันจะมี บันไดนะครับ แล้วก็จะมีบ้านหนึ่งหลังตรงนี้นะ นี่ครับ ตรงนี้ก็ไม่มีครับ ครับมีตานอนอยู่ ไม่ใช่แล้วนั่นน่ะ ยายแกนอนก้มหน้าหัวขาวๆเนี่ยนะ
เนี่ยมาเปิดเพลงอยู่เมื่อกี้
ทำไมแกหัวขาวงั้นน่ะ น่ากลัวเว้ยน่าขนลุกเลยเก็บ ทำไมแกก้มอยู่งั้นน่ะแกเดินไม่ไหวแล้วนะ
เปิด
ใช่เหรอ ไม่ใช่นะน่ะ
เปิดเพลงอยู่
ไม่ใช่แล้วน่ะทำไมก้มอยู่งั้นน่ะ
อะไร
เข็มบอกมีคนอยู่แต่ยายเขาหัวขาวนอน
บ้าเหรอ วิ่ง เร็ว
อยู่ไหน
เดินไม่ได้ดิ
ลงนี่ลงนี่เร็วนี่
นะนะลงตรงนี้
ๆน้าแซมเอา
คันมา
รับคำรับคำด้วย
รับมาดิ รับคันมาดิ
ไม่ใช่ น้ำฟ้าเดี๋ยวลงไปผมจะเอายังไงนะมันไม่ถึง
ลงไหนลงไหนอะ
ถึงเลยถึงเลย
เร็วๆมันดิ้น
มันจะหลุดมันจะหลุด ลงนะเดี๋ยว
น้ำเลยอ่ะกูอะ
คนทุ่มเท
ปลาลงน้ำ
โอ้อุ้ยอุ้ยลึก
ลงน้ำแล้วปลาหลุดไม่ใช่อ่ะ
โอ้
นะดันดันไปด้วย gripper
อุ้ย
สบายเลยลงน้ำสบายเลย
สบายเลยลงน้ำ
ฮะ
เหี้ยตัวยังใหญ่แต่ไม่รับ
ไปรับต่อหน่อย
กัดหนูซิงหนูซิงตัวใหญ่
ผมว่าจะล่วงน้ำอย่างเนี้ย นะได้ไหมนี่เดินไปอีกนิดนึงเดี๋ยวไม่ได้ ปวดเหยื่อไงอะ
มันกินลึกเหรอแซม
วางเลย
แซม มันกินลึกเหรอ
ลึกใช่นะอยู่ในคอเลย
ถ้าถ้ากินลึก
นะนะปล่อยปล่อยสายก่อน
ตัดตรงปลายคลิปเลย
อัดท็อปเลย
ตัดก่อน
เท้าเท้า
ไปนะไป
นี่ครับมาแล้วครับโชว์โชว์หน่อย ดันโลมาครับนี่โลครับ
อันนี้ดันโลของแท้
เนี่ยต้องต้องชมเชยครับนบาสครับลงไปเอาปลาครับอยู่ในน้ำอยู่เลยดู ดูนี่โอ้โห กัดตัวนี้มันจะกัดหนูซิงนะหนูซิงตัวใหญ่ โอ้โหสุดยอด หนูซิง
ดึงขึ้นมาก็ไม่หลุดครับอยู่ในคอ
ใช่ไหม
อืม
กลัวมันจะหลุดเดี๋ยวมันติดเลยเดี๋ยวดึงก็ไม่ขึ้นแน่ขาดเลย
ดูสภาพ
นะบาสครับสัมภาษณ์บาสเลยดิ
กลัวอะไรวะเนี่ย
สัมภาษณ์เนี่ย
กลัวเต็มเลย ไม้เดียวเลยโดนเลยอ่ะ
โอ้โหโดนเลย
น้าทิ้งเบ็ดหมดเลยอะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เลย
ฝากแก้วน้ำไปนะ
นะ
ดีเป็นอาบาสไงถ้าเป็นผมมาท่วมหัวไปแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่าเดี๋ยว ดูดิ
เหนื่อยเหนื่อย
บาสดูดิ
โอ้ยไม่ต้องสัมภาษณ์เหนื่อย
เอาเอาเอาเหยื่อก่อนแจม
เอ้า
เอา gripper ก่อน
เหนื่อย
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำในสันติภาพเลยฮะ
เออลงน้ำเลยลงน้ำลงน้ำบอกแล้วนั่นลงน้ำลงน้ำแล้วบอกแล้วไป
ลงน้ำสันติภาพเลย มาดูรูปปลาโลวันนี้กันครับตกปลาก็ประมาณครึ่งวัน ครึ่งวัน ออกกันมาตอนสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงปลาที่ได้ก็เดี๋ยวมาติดตาม นี่แกะสายทั้งวัน
นะ
แกะขาดทั้งวันเลย
ได้กี่ตัวแล้วอ่ะ สองตัวได้ไหนดำนุก็มานุก็ได้เหรอ เหรอ
น้าวดีค่ะ
ไม่รู้
สวัสดีครับพี่
นะครับ
เดี๋ยว
ดีนะ
เดี๋ยว
โนไม่
โอ้ ไม่ได้เอาเหยื่อมาเหรอนะ
ไม่ได้ติดมาก็ไม่รู้ว่านกจะมาไง ต้องกลับไปเอาที่ห้อง
ออกมาที่บิ๊กบึ้มเนี่ยได้เมื่อกี้เนี่ยนะ
ในในตัวไหนเมื่อกี้อะ
นี่
นี่ไงใหญ่กว่าเพื่อนนะ
ตัวนู้นใครได้ตัวใหญ่น่ะ น้าแซมอ่ะ
เนี่ยนี่
ตัวนั้นใครได้นะผมอ่ะ
อ้าวไม่เค็มเลย
เออผมได้ตัวมันตัวใหญ่อ่ะ
ครับ อยู่กับนะ โอ้มีตัวงามแท้ ตายท้องตัว
ไอ้สองตัว
ตาย
นะครับปลารวมของวันนี้ครับ
อู้มา
ก็มีเล็กใหญ่
นี่นี่ตีปะโดตัวข่อย
ก็มีบิ๊กบึ้มเลย
ตัวเมื่อกี้ครับ
เอาทีนี้
ทีเด็ด
กัดสองที
ทีเด็ด
ทีเด็ด
เอาถามนะพัดถ้ามาสะดวกกัดนะ
ก็ไซส์สวยหลายตัวอยู่ครับปลาวันนี้น่า
กัดอยู่
พูดซอยบัวแก้ว
สามห้า
เอาจริงพาไปตกบอลชะโดมา
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดตัว รวมยี่สิบตัววันนี้
ไอ้เข็มมีไฟวะนะ
โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามชม คลิปต่อไปนะครับ ว่าจะไปที่ไหนวันนี้ออกมาแค่เที่ยงถึง ถึงกี่โมงนี่
สี่โมงห้าโมง
ห้าโมงเย็นสี่ห้าโมงเย็นไม่กี่ชั่วโมงครับปลารวมยี่สิบตัว
โอเค
โอเคครับ บ๊ายบายครับคลิปนี้
บาย
ได้ตัวละ
กลับกันครับสวัสดีครับ
ลงมาโมนะ